เรียบร้อยนะครับบรรยากาศในสนามวันนี้ ครับ โอ้โหยิงเลย แม่คือทำเป็นหลอกเหมือนจะเปิดนะครับเนี่ยแล้วบทจะเล่นก็เล่นเลยครับยิงเลยครับ
เป็น
วิษณุศักดิ์ครับเนี่ย
<chuckles>
ดูครับมาตั้งหลักไกลมากยิงเลยอุ้ย ใกล้เคียงครับสูงไปหน่อยเท่านั้นเองครับ
จังหวะยิงของฟิลิปเป้ ฟอเร
เต้จะเปิดโดยเสกสรรครับ เสกสรรเปิดแต่มุมเข้ามามงโอ้ยมองทีโอ้โห เข้ามือผู้รักษาประตู โอ้โหมงจังหวะสองนะครับยังบอลขึ้นมาครับอัครวินสวัสดีมาที่จูเลียสโออิโบกลับมาที่อัครพลอีกทีหนึ่งอัครพลเปิดกลับหักเข้ามายิงโอ้โหล้มตัวปัดไว้ ซ้ำได้ไหม ยังเก็บได้ครับม้วนรอบมาก่อนอภิสรเปิดกลับเข้ามาก็โดนสกัดครับโดยณัฐพรพันฤทธิ์ อุ้ยเมื่อสักครู่นี้ลุยดีจริงๆครับ
ดูครับจังหวะจ่ายของจูเลียสทะลุครับแล้วก็อัครวินสวัสดีเติมเข้าไปเอาแล้วครับแล้วตวัดกลับมาให้เพื่อนจังหวะนี้ครับโอ้โหคืนยองแปรแบบ
โอ้ ย
โอ้โหจะหนีมือผู้รักษาประตูนะครับแต่ว่าณรงค์วงศ์ทองคำโชว์ super save ครับดูครับด้วยเท้าซ้ายครับ
ออกมาดีด้วยครับ ควบขึ้นมาครับชนทวัฒน์จะเล่น 1-2 ชนทวัฒน์ไม่ล้ำหน้ายิงลูกนี้โอ้ยติดประตูซ้ำอีกทีไม่ได้ครับติดแนวรับของ BBCU ซะก่อน
โอ้โหถือว่ามาได้ดีเลยครับราชนาวีครับ ดูครับจังหวะทำชิ่งกันมาดีครับ 1-2 แล้วจังหวะนี้ครับจะจ่ายมาโอ้
ทำชิ่ง 1-2 เฟลิเป้เฟเรรา เอดิสัน เอซาเวสไปถึงชนทวัฒน์เปิดกลับมามงเน้นๆ โอ้โห กดไม่ลงไปเองครับเฟลิเป้เฟเรรา
โอ้จังหวะเปิดมาถือว่าทำได้ดีแล้วครับแต่ว่า
ทำชิ่งมาเอาละครับ จ่ายทะลุช่องก็ติดนิดนึงยังได้นะครับ โอ้ยกลับตัวแล้วยิงซ้ายเลยครับเอลิซาเวสหลักก็ไม่ได้อยู่แล้วรีบไปครับ ที่เกมชักจะเปิด ลุยขึ้นมาแล้วครับอาลิฟปอจิมาที่มาชูก้าอาชูโรมาชูก้ายิงไกลทันทีแม่รับไว้ได้ครับ
มีนักเตะของ
เปล่าช่วงท้ายเกมเปิดมามงได้ก็ยังตรงตัวผู้รักษาประตูอยู่ดี โอ้โห
ฉกมาหม่งได้แล้วนะครับ
จูเลียสโออิโบจูเลียสหลอกคล้องเข้ามาจูเลียส ดูครับ3คนยังไงโดนปั๊มมาตวัดยิงทันทีโอ้ยไม่ตรงครับโอ้โห วูกึนยองครับ
อย่างน้อย
อ้าวยังได้ครับอันจิโรมาชูก้าให้เร็วทันทีโอ้โหมงไว้อ้าวแต่มาเสียบอลมงตั้งอีกทีหนึ่งจอยิงตรงนี้เรียบ
โอ้โห
โอ้ ไม่ตรงกรอบนึกว่าเป็นประตูไปแล้วนะครับ นึกว่าหายไปแล้วครับชนทวัฒน์ศรีสุข
โอ้ต้องชมพิสารศิลป์ครับ ดูนะครับบอล มงเคลียร์ไม่ดีนะครับแล้วว่าพิสารสินนี่มงตั้งกลับมาให้กับชนทวัฒน์ศรีสุขแต่ว่าตรง้นี้ออกมาเร็วนะครับธีรพงศ์
โอ ย
ดูครับออกมาบล็อกได้ดีครับแล้วจังหวะนี้โอ้โหมาชนครับ เหมือนจะโดนเข่านะครับ
นี่แหละครับที่เขาเรียกว่าจังหวะบวกกันเต็มๆครับ ลองทิ้งยาวดูนะครับสิทธิศักดิ์ เลยหมดเอาบอลลงมาได้เปิดเสาสองเรียบร้อยครับโอ้โหช้าตรงนี้ไม่ล้ำด้วยโอ้แล้วไม่ใช่ใครที่ไหนครับซุปตาของราชนาวีครับอันเจโลมาชูก้าเขาคนนี้ครับวันนี้ลงมาเป็น
โอ้โห
super sub ครับโอ้โหแล้วก็ทำประตูให้ทีมขึ้นนำในช่วงทด
ดูครับบอลยาวครับสิทธิศักดิ์ตารพันธ์ครับขอเปลี่ยนข้างนะครับ นี่มาหม่งแล้วไม่โดนครับโชคดี นี่นะครับแล้วเป็นชนทวัฒน์ศรีสุขครับลงมาแล้วได้บอลแล้วเปิดให้กับเอ็งจูรามาชูก้าครับ
โอ้โหพอดีเป๊ะ โอ้โห
โอ้โหมองแม่นยำมากครับลูกนี้เปิดมาแล้วเติมมาแปลง่ายๆครับเอ็งจูรามาชูก้าครับนาทีที่90ครับราชนาวีขึ้นนำ BBCU ครับ
แล้วดูนะครับพรชัยจะเจ็บอีกแล้วหรือเปล่าครับประตูสำรองของ BBCU โดนมาจูก้า แล้วบริสินก็ปัดเวทหมดเวลาการแข่งขันนะครับเป็นว่าราชนาวี FC ครับวันนี้เฉือนชนะ BBCU ไป1-0
โดยได้ประตูชัยนาทีที่ 90 นะครับจากเอ็งจูโรมาชูก้าครับทำให้ราชนาวีเก็บ 3 แต้มแรกในฤดูกาลนี้ได้สำเร็จครับ
โอ้โหก็ สมควรอยู่ครับเพราะว่าเป็นฝ่ายที่ครองบอลและก็บุกอยู่ตลอด แต่ว่ากว่าจะได้ก็หืดจับนะครับแต่วันนี้ก็ต้องชม BBCU นะครับต้านได้ดีจนกระทั่งมาพลาดนิดเดียวครับในช่วงท้ายเกม ครับ